บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
ตอนนี้ไปพบกับคุณวิกกี้ที่ Oakwood Residence Garden Towers bangna ในเฮฟเล่เช้านี้กันก่อนค่ะ
ช่วงเฮเฟเล่เช้านี้ คุณผู้ชมคะ หากคุณผู้ชมกำลังมองหาโรงแรมหรือเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์เต็มรูปแบบ ที่ตกแต่งสวยงาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ใกล้ศูนย์การค้าและสนามบินสุวรรณภูมิแล้วล่ะก็ ต้องนึกถึงที่นี่เลยค่ะ Oakwood Residence Garden Tower bangna ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้วิกกี้พาคุณผู้ชมมาที่ Oakwood Residence Garden Tower ที่ bangna ค่ะ ที่นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะมีการตกแต่งที่ทันสมัยสะดวกสบายแต่ที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยดีเยี่ยมเลยค่ะจะสวยแค่ไหนหรือทันสมัยยังไงก็ตามวิกกี้มาเลยนะคะมาเลยค่ะ
สิ่งที่คุณวิกกี้พูดนั้นไม่เกินจริงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย ซึ่งเริ่มตั้งแต่ย่างเท้าก้าวเข้าสู่ Oakwood Residence Garden Tower bangna เลยล่ะค่ะ เพราะประตูเปิดปิดแบบ2ทิศทางที่มีน้ำหนักมาก และปรับระดับการเปิดปิดได้นั้น ต้องถูกรองรับด้วยโช้คอัพฝั่งพื้นเล็กพริกขี้หนูตัวนี้นี่เองค่ะ
เปิดนิ่มมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทางเข้าโรงแรมยังปลอดภัยขนาดนี้ แล้วทางเข้าของห้องพักล่ะคะ จะปลอดภัยขนาดไหน ตามคุณวิกกี้เข้าไปชมกันต่อเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าตั้งประตูนี้น่าจะหนักนะคะเดี๋ยววิกกี้จะลองเปิดให้ดูนะคะคุณผู้ชมคะเบามากค่ะ
แม้จะมีประตูที่หนาและหนัก ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับผู้เข้าพักอาศัยเลยล่ะค่ะเพราะอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่ทาง oakwood เลือกใช้นั้น สร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้ามาพักอาศัยได้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
มีห้องครัวให้ทำอาหารสำหรับแขกที่มาเป็น family ค่ะ
มีเพียงห้องนอนและห้องน้ำที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม เพราะห้องครัว ห้องรับประทานอาหารและห้องนั่งเล่น คือสิ่งอำนวยความสะดวกที่ผู้เข้าพักอาศัยใน Deluxe Apartment แบบ 3 ห้องนอน จะสามารถใช้เวลาร่วมกันทั้งก่อนและหลังเลิกงาน รวมถึงวันพักผ่อนค่ะ
ค่ะเป็นห้องรับแขกที่สะดวกสบายเหมาะสำหรับการพักผ่อนจริงๆค่ะ
โรงแรมเราจะตกแต่งเป็นสไตล์ modern นะครับ ห้องก็จะกว้างขวาง เหมาะสำหรับลูกค้าที่อยู่เป็น long stay เพราะของเรามีห้อง 2 ห้องนอน 3 ห้องนอน ซึ่งเหมาะกับ Family ครับผมเราจะเน้นความสะดวกสบายนะครับทำให้ห้องมองดูแล้วน่าอยู่ อุปกรณ์ในห้องอาจจะดูไม่เยอะ แล้วก็เน้นถึงความปลอดภัยเป็นหลัก เพราะว่าของเราจะมีลูกค้าที่เป็น Family แล้วก็มีเด็กค่อนข้างเยอะครับผม
ห้องนอนที่นี่ก็สวยมากนะคะคุณผู้ชมค่ะวิกกี้รับรองว่าแขกที่มาพักที่นี่หลับสบายอย่างแน่นอนค่ะ เสียดายเรื่องนึงนะคะ วันนี้วิกกี้ก็หมดเวลานะคะ แต่ขออนุญาตไปพักสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สนับสนุนโดย h e f e l e Functionality for You.
นอกจากความสะดวกสบายและความปลอดภัยเมื่อเข้าไปใช้บริการแล้วนะคะคุณผู้ชมที่นี่ยังอยู่ไม่ไกลจากสนามบินและศูนย์การค้าอีกด้วยค่ะ
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5